สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเตยจะมาอธิบายใบงานที่ 9 ขนส่งหรรษานะคะ โจทย์ให้นักเรียนหาจำนวนราคารวมที่อยู่ในตู้รถไฟ โดยให้ลากเส้นผ่านตู้รถไฟที่ชื่อ H และเขียนระบุราคารวมทั้งหมดตั้งแต่ตู้ A จนถึงตู้ H และนับว่าลากเส้นผ่านตู้รถไฟไปทั้งหมดกี่ตู้ จากโจทย์นักเรียนจะเห็นภาพรถไฟหนึ่งขบวนนะคะ รถไฟมีตู้อยู่10ตู้ ดูได้จากตัวเลขที่ล้อของแต่ละตู้นะคะ โจทย์ให้เราหาจำนวนราคารวมที่อยู่ในตู้รถไฟโดยการลากเส้น อันดับแรก เราหาตู้ที่โจทย์กำหนดก่อนเลยค่ะ พอเราหาเจอแล้วทำการลากเส้นไปยังตู้นั้นได้เลยค่ะ หลังจากลากเส้นเสร็จแล้ว ให้นักเรียนบวกราคาสินค้าตั้งแต่ตู้ A จนถึงตู้ที่โจทย์กำหนด และนำคำตอบที่ได้ไปเขียน แล้วมานับจำนวนตู้รถไฟ ที่เราลากผ่านไปว่าได้ทั้งหมดกี่ตู้ได้เลยค่ะ พอนับเสร็จแล้วก็นำคำตอบที่ได้ไปเขียนเหมือนกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น ห้อง เลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้ววันนี้ครูเตยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย